สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผม MrISeeyou นะครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรกัน ซึ่งเป็นคลิปที่แบบมันจะต้องทำแบบ ครั้งนี้อ่ะเป็นครั้งแรกแล้วแบบมันน่าตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับผมนอกจากแบบอันนี้กูต้องมาผลิตไอเทมเซียน3เหรอวะ มันทำให้ผมนี่รู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นจริงๆนะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวนะครับรอสักครู่หนึ่ง ไอเทมเซียน3นะเว้ย ก็บอกแล้วตามคำสัญญานะครับว่าผมจะมาผลิตให้ดูกันเราก็ต้อง จัดสิครับรออะไรอยู่ล่ะนะฮะ ก็วันนี้เราจะได้เลิกงามยามได้เวลานะครับ ก็เราจะทำการผลิตไอเทมเซียน3นะฮะซึ่ง เรา เอาไอเทมจากตัวทวนเลย ซึ่ง ผนึกระดับสูงสามารถเสียดายไหม ไม่เป็นไรครับ 2,500 ชิ้นทวนยัง 136 หนทางยังมีอีกยาวไกล ฮะ นะฮะ โอเคเดี๋ยวปรับ มันมองไม่เห็นนะฮะ ปรับ ได้ทางเสือหมดเลยไม่ได้ผนึกระดับสูงไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร นะฮะวันนี้เราเป้าหมายคือผลิตชุด เลเวล 130 ซึ่งมันใช้งบประมาณค่อนข้างจะสูงเนาะ ซึ่งเอาเถอะนะฮะ มันอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรจะทำมันก็ต้องทำถ้าคนมันอยากจะทำแล้วจังหวะนี้ นะครับ โอเค ผลิตได้ไอเทม2ตัวนะครับผม นะครับ อัตราความสำเร็จ 40% ซึ่งโอ้โหพระเจ้า มันก็ยากพอสมควรนะครับผมแต่แพทนี้เราจะมาทำให้ดูกัน นะครับเอาความฮึกเหิมและความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวเราจัดเลยครับ ผลิตชิ้นแรกนะครับผมชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกผมก็กลัวใจก็แบบเสียวๆ โอ้ล้มเหลวครับ เอาไงดี นะครับชิ้นที่สอง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สอง โอ้โห ชุดฮันสำเร็จฮะ ชุดฮันดันติดนะ เอาดิ ชุดฮัน130ดันติดเลยดิ เอาแล้ว เอาแล้วงานนี้ นะฮะผมเอาไงดี เราอยากผลิตต่อไปเนี่ยอยากผลิตต่อไปเนี่ยจริงๆเราอยากได้ชุดมากกว่านะ ชุดตัวดาบอะ เอาแล้วสิ มันต้องหาอีก3ชิ้นฮะ ซึ่งเราจะทำยังไงดีหาตังค์สิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับหลังจากเมื่อกี้ผลิตเสร็จไป1ชิ้นนะครับผม ค่าความชำนาญขึ้น1นะครับตอนนี้เราก็ได้ไอเทมมาจากทวนอีกเซตหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวขายของมาอีกเซตหนึ่งเพื่อทำการ ผลิต อีกแล้วนะครับผมเราเป้าหมายของเรามันมีไว้แบบ พุ่งชนเว้ยตอนนี้เราก็ขอวิ่ง4คูณ100ก่อน <laughs> เนี่ยนะครับผมคนเดียวทั้ง400แหละนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปผลิตที่ไหนดีวะ นะเราคิดว่าเราต้องเดินทางไปไกลหน่อย นะครับผมห่างไกลจากเมืองเพื่อผลิต ชุดนะฮะ ชุด130ซึ่งคนรับซื้อกัน500บาทเลย นะฮะ500บาทเลยนะผม หาไอเทมมาผมผลิตให้ได้นะผมหาไอเทมมาผมผลิตให้ได้ นะครับ ย้ำนะครับหาไอเทมมาผมผลิตให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ไอเทมครบหรือเปล่าครับ ครบครับสำหรับ1ชิ้น นะฮะ หาไอเทมมานะครับผมผลิตให้ได้นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมผลิตให้ได้นะครับผม นะฮะ พร้อมแล้วฮะ พร้อมแล้วฮะได้มุมดีครับเลิกงามยามดีมุมดีมุมสวย เราจะผลิตตรงนี้ครับ ขอไม่วืดขอไม่วืด ขอไม่แหลกขอไม่ดีเลย์บอกเลยตอนนี้เวลอยู่8จอ ไม่คีฮกเบเบ เอาตรงๆนะครับ ชุดดาบนะครับชุดดาบ หญิงนะฮะ ชุดดาบหญิงนะฮะผม กดแล้วนะกดแล้วนะ กดแล้วนะขอติดครับขอติดขอติดนะครับขอติดขอติดนะครับขอติดมึงจะเด้งมาทำไมมึงจะเด้ง โอ้เสียใจครับ เสียใจครับ ตอนนี้ไอเทมเริ่มเหลือน้อยครับผม เอาไง ของไม่พอที่จะผลิตแหละ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราพลาดนะครับผมเราพลาดผลิต3ชิ้นเอาเป็นว่าเราผลิต3ชิ้นนะครับผลิต3ชิ้นนะครับผมได้มา1ชิ้น นะฮะถือว่าเจ็บไม่มากนะฮะเจ็บไม่มากนะครับผม3ชิ้นได้1ชิ้น เดี๋ยวเราต้อง หาซื้อหยกดำหรือว่าไอเทมอื่นๆย่อยชุดกันต่อไปนะครับผมเพื่อจะได้ไอเทมมาเพื่อผลิต ของไอเทม130นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมเตอร์ซียูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน